รัฐบาลคิกออฟค้นหาเด็กเก่งขาดโอกาสรับทุน ODOS รอบแรกครอบคลุม หกร้อยสอง สถานศึกษา สาย เอส ที อี เอ็ม รับสมัครถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลเร่งขับเคลื่อนโครงการทุนการศึกษาเพื่อขยายโอกาสและพัฒนาประเทศ หลังคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมอบทุนการศึกษา เจ็ดพันสองร้อย ทุน ระยะเวลาดำเนินโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสนับสนุนให้เด็กไทยและเยาวชนที่เก่งแต่ขาดโอกาส ทั้งระดับม.ปลาย ปวช ปวส และปริญญาตรี ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในสาขา เอส ที อี เอ็ม ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และนำความรู้กลับมาพัฒนาประเทศสำหรับผู้รับทุนในรุ่นแรกให้พิจารณารับนักเรียนจากครัวเรือนยากจนก่อนเป็นอันดับแรก ต้องมีเกรดเฉลี่ยสะสม สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป มีความประพฤติดีสุขภาพสมบูรณ์และผู้ปกครองยินยอมให้เดินทางไปศึกษาต่อ ทั้งในและต่างประเทศ แต่เนื่องจากการเปิดรับสมัครในปีนี้เวลาค่อนข้างกระชั้นชิด จึงขอให้สถานศึกษาทั้ง หกร้อยสอง แห่ง เสนอชื่อนักเรียนของแต่ละแห่งได้ไม่เกิน สอง คน เพราะครูและผู้บริหารโรงเรียนคือผู้ที่รู้จักนักเรียนดีที่สุด และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการส่งต่อโอกาสนี้ไปยังเด็กที่เหมาะสม โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางเว็บไซต์ของกสศค่ะ